บ้านไปเลย
นี่คือตำบลลำตาเสาอำเภอวังน้อย ในหมู่บ้านบัวแก้วนะครับน้ำยังคง
เนี่ยสายน้ำเนี่ย
น้ำยังคงท่วมอยู่นะครับ ก็หน้าแข้งจากที่เคยท่วมมาเกือบมิดคอผม ซึ่ง มองไปถ่ายก็มีแต่น้ำบ้านก็ ข้างบ้านผมก็น้ำท่วมไปครึ่งบ้านแต่ตอนนี้ลดลงมาแล้ว อีกอาทิตย์หนึ่งน่าจะกลับมาอยู่กันได้ปกติแล้วนะครับ น้ำไฟยังไม่มีนะครับแต่บ้านอื่นบางทีก็ต่อไฟกันเองนะครับ
ให้คนแม่งดูเป็นสิบสิบล้านเลยอ่ะ
อันนี้ตรง หน้าถนนใหญ่ ก็แห้งลงไปแล้วครับติด ดินติดถนน รถก็ขึ้นมาจอดกันขี่โดยสารกันปกติเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็วิ่งกันได้ปกติแล้วแต่แค่ในหมู่บ้านนั้นยังท่วมอยู่ ก็ อีกอาทิตย์นึงนะฮะก็อยู่กันได้แล้ว
ตายเยอะกว่า
สำหรับวันนี้ครับขอขอบคุณครับ pipat